กรรมการแยกแล้วแม่ไล่เข้ามุมครับแม่น่าจะมีแผลแตกแล้วครับ สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์สำหรับเทปนี้ครับจะพาไปชมผลงานของณัฐพลเกียรติอาวรณ์นักชกฝีมือดีในสายศึกเพชรยินดีที่ไฟนี้ครับบุกเขมรเจอกับนักเลงเข่าแห่งอุดรมีชัยลองซัมนาง ซึ่งคู่นี้ครับเซียนมวยเขมรประกาศเลยครับว่าถ้าลองซัมนางจับได้เมื่อไหร่รับประกันว่ามวยเสียมเตรียมตัวตุย และอย่าลืมนะครับฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะนะครับ มากันที่รายการนะครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมปี สองพันสิบเก้า หรือตรงกับปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชาครับ นักชกไทยณัฐพลเกียรติอาวรณ์ไฟนี้โคจรมาเจอกับลองซัมนางจากกัมพูชาคู่นี้ชกในพิกัด หกสิบสามจุดห้า กิโลกรัมกำหนด ห้า ยกครับ จบเช่นเคยครับเทปนี้ เทปเก่าหน่อยนะเออ ณัฐพลนักชกไทยมุมน้ำเงินนะครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร นักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนักชกไทยมุมน้ำเงิน ส่วนมุมแดงครับลองซัมนางเจ้าของฉายานักเลงเข่าแห่งอุดรมีชัย อายุ ยี่สิบสาม ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรครับ ก็ดูลอยกว่านะสำหรับลองซัมนางนะนักชกไทยพยายามเตะจอยางไปครับ ขยับเดินเข้าหาครับแย่ไปมาทางด้านของลองถีบครับลองซัมนางซัมนางเนี่ยภาษากัมพูชาแปลว่าโชคดีนะเออโชคดีนะซัมนางเนี่ยเออ แต่ในไทยไม่รู้แปลว่าอะไรนะซัมนาง <laughs> อ่ะ ขยับเดินเข้าหาครับนักชกไทยเล็กกว่าสั้นกว่าแต่เป็นฝ่ายเดินครับเดินเกาะติดไปครับต่อยต่อยตัดลำตัวหนึ่งทีครับเตะเจาะยางครับพยายามเน้นช่วงล่างนะทอนให้ตัวสั้นเท่ากันเลยนะ อีกหมัดขวาไป งัดด้วยศอกครับแม่ ลองนี่ลองซัมนางนี่จับเลยครับจับจับเสร็จแล้วนี่ครับเหน็บนี่ครับแกเจ้าของฉายานี่มีไล่แขนเนี่ยมีดันมีดันแขนด้วย เออเจ้าของฉายานักเลงเข่าแห่งอุดรมีชัย ขี่มาขี่มาแล้วแม่ยังหาจังหวะเสียบอยู่ครับยังแต่งตัวครับนักชกไทยหมุนออกมาหมุนออกมา แม่ต้องแทงสู้นะครับจังหวะนี้ แม่มันมันดิ้นออกยากอ่ะโอ้เพราะแม่ดูเหมือนว่าข้อของนี่โอ้ยข้อของลองซัมนางนี่แข็งใช้ได้เลยนะ ยัดไส้ไปหนึ่งทีครับเมื่อสักครู่ กรรมการเห็นว่าแม่ยกเข่ายกเข่ากันน้อยกันไหมครับเลยแยกออกมาครับอ่ะลุยกันใหม่ ยังเดินครับ ทางด้านของณัฐพลนี่ปกติชกอยู่ในเมืองไทยมวยฝีมือนะ พยายามจะหาเหลี่ยมตีครับ พยายาม ไล่แขนดึงกระตุก จังหวะนี้ คล้อง คล้องแล้วไงต่อคล้องแล้วรัดใต้ปีกแหมพยายามกระชิง ชิงการจับอยู่ครับตอนนี้ พยายามจะสอดแขนไล่แขนอยู่ครับ คือมวยเข่าเขมรนี่ก็ใช้ได้นะในขณะที่ณัฐพลนี่แกมวยเหลี่ยมมวยฝีมือนะครบอาวุธครบเครื่องนะ จังหวะนี้โอ้ยโดนซ้ายเต็มๆครับลองซัมนางทีบ นักชกไทยพยายามจะยิงหมัดขวาครับ ขยับเดินเข้าหามาเป็นฝ่ายเดินครับยกแรกนี่ ไม่ถ้าลองนี่ก็คงจะเหมือนอย่างที่เซียนมวยเขมรพูดครับจับในได้นี่สงสัยจะเป้งเฮงครับงานนี้ มา ขวานี่มาทั้งแข้งทั้งหมัดเลยนะครับ ถีบครับซ้ายถีบโอ้โหลองนี่ชกชกแบบให้นักชกไทยเดินเข้ามาโดนเลยนะโอ้โหมั่นใจมาก ยิงหมัดขวาไปครับณัฐพล ไปต่อยางไปยังยังยึดมั่นในหลักการเดิมๆรูปเกมเดิมๆครับ จับในจับแล้วนี่ครับโอ้ยนี่ครับเหวี่ยงล้มครับแม่เข่าอาจจะไม่เท่าไหร่แต่เหลี่ยมนี่มวยไทยกินขาดครับ อ่ะลุยกันต่อครับยกที่สองมาถึงคล้องกันเลยครับแม่จับแล้วก่อนเลยครับ จับแล้วเสียบครับ พยายามจะหาเหลี่ยมตีอยู่ครับนักชกไทย จับอยู่ครับขวางดันแขนแม่พยายามจะดันหน้าครับพยายามจะดันหน้าครับของอยู่เหมือนกันครับทางด้านของลองซัมนางของของล็อก ล็อกครับยังไม่มีจังหวะตีทั้งคู่ครับยังหายังชิงจังหวะตีกันอยู่ ล็อกกันอยู่ครับ หาจังหวะตี แม่หมุนบิด ยังไม่มีจังหวะตีครับกรรมการว่าไงคีบได้คีบได้ยัดไป คีบแล้วยังไงต่อ พยายามจะดันหน้าครับณัฐพล ดันหน้าครับดันออกไปครับดันโอ้โหคอแข็งคอแข็งแม่ดันไม่ไปครับกรรมการแยกครับโอ้โห ก็ถ้าไม่ใช่แฟนมวยเข่านี่ดูคู่นี้นี่อาจจะแม่มันมันปั้มอะไรกันเนี่ยมันถูขี้ใครอุจังหวะนี่ครับหวดขวางัดด้วยศอกหนึ่งทีครับแม่ลองซัมนางนักชกไทยพยายามจะพยายามจะขวางพยายามจะขวางขวางสู้ครับนี่ครับงัดด้วยศอกครับโอ้โหหนึ่งดอกขวางแล้วงัดอีกทีครับสองดอกโอ้โหชักจะหวานเจี๊ยบชักจะหวานเจี๊ยบแล้วครับงานนี้ขวางขวางแล้วไงต่อพยายามจะงัดสู้ครับ พยายามจะงัดสู้ครับชิงจังหวะกันอยู่ครับตอนนี้ โอ้โหเริ่มเริ่มเริ่มชักเริ่มชักตีลำบากแล้วตอนนี้ เสียบไปหนึ่งทีครับเหน็บไปกรรมการแยก กรรมการแยกแล้วแม่ไล่เข้ามุมครับแม่น่าจะมีแผลแตกแล้วครับกรรมการควักควักอะไรควักอะไรควักกระดาษเช็ดชู่ครับโอ้โหเนี่ยกระดาษเช็ดชู่เช็ดไปก่อนนะบองเออมึงใจเย็นโอ้เป็นขุยด้วยกระดาษตายแล้วแม่ เจ้ายังดีหน่อยก็ไม่ได้นะกรรมการนะโอ้โห เอากระดาษเช็ดชู่ที่เป็นขุยครับแม่ซับซับซับเลือดครับ เออกรรมการว่าไงแม่น่าจะเรียกไปให้ทางแพทย์สนามดูต่อครับ แม่งัดอยู่ สองสามดอกครับเห็นผลเลยครับณัฐพล โอ้ตีเพลินๆนี่แกงัดด้วยศอกซ้ายครับ งัดไปสองสามดอกนี่เป้งเฮงเลยครับ เดินครับณัฐพลเริ่มมั่นใจเลยครับแม่มีแผลแล้วมีแผลแล้วแผลแผลอุดรมีชัยแล้วโอ้ยพยายามจะงัดสู้ครับทางด้านของนักชกกัมพูชานักชกไทยหาจังหวะเสียบไปครับ ของในรัดใต้ปีก หาชิงจังหวะสอดบนกันอยู่ครับ ไม่ยังสอดบนครับนี่ดึงดึงแหมดึงเกือบล้มครับขวางครับขวางสู้พยายามจะขวาง พยายามจะขวางแล้วเสียบครับอ่าเสียบสู้เหมือนกันเสียบอีกหนึ่งทีครับ พยายามจะคล้องครับแหมแทงได้ดีกว่าครับทางด้านของนักชกกัมพูชาครับแหมแรงยังไม่หมดแรงยังไหวแรงยังไหวกรรมการแยกครับหมดยกที่สองเอามาดูยกที่สามกันต่อครับยกเมื่อสักครู่ครับโดยโดนซ้ายครับงัดไปครับโดนศอกซ้ายงัดไปสองสามดอกแตกเลยนะกรรมการต้องควักเศษเช็ดชู่มาเช็ดแผลเลยเออเดี๋ยวดูยกนี้อะไรจะเกิดขึ้น ของในเหมือนเดิมครับโอ้โหนี่เป็นสงครามวงในก็งัดอีกทีครับโอ้โหพอมีจังหวะนี้แกงัดดูดูดูล็อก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 ของคอยขวางขวางขวางคอแทบหักขวางโอ้ชักแม่ชักสถานการณ์ไม่ดีเลยครับทำท่าไม่สู้ทำท่าไม่สู้เลยครับโอ้โหคอคอชักตกครับ ทำท่าไม่สู้ครับ โอ้เดี๋ยวมาดูครับเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้ทำท่าไม่สู้เลยครับนี่ทีมงานพี่เลี้ยง โอ้เดี๋ยวดูครับ แม่เห็นแผลแล้วครับแม่บริเวณ บริเวณคิ้วครับแม่คิ้วนี่ฉีกเลยคิ้วนี่แหกว่าเนอะนี่นี่นี่โอ้ดูดูน่าจะแตกบริเวณใกล้กับโอ้โห น่าจะใกล้กับสันจมูกครับโอ้โหมันอันตรายครับไม่น่าจะรอดครับ โอ้งัดรวมกันไม่กี่ดอกเท่านั้นครับ มันรู้เรื่องเลยครับโอ้โห หมายแล้วแกมุดมุดมุดมานะจะจับตีอ่ะมั่นใจอ่ะนี่นี่กรรมการยุติการชกแล้ว มั่นใจอ่ะจะจับตีอ่ะแบบกาหวานเจี๊ยบอ่ะหวานเจี๊ยบเรียบร้อยครับโดนศอกงัดไปครับ โอ้โหศอกซ้ายด้วยนะ สองสามดอกติดกันเรียบร้อยครับแหกครับตีไม่รู้เรื่องรู้ราวครับก็โดนศอกสิครับพี่น้องครับ นี่ครับรอชูมือครับ ดูภาพชานครับ นี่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 จังหวะของโอ้นี่นี่นี่สอดแขนอยู่สอดแขนอยู่แล้วไงสอดแขนอยู่แล้วไงนี่หักหักศอกแล้วงัดเข้าให้โอ้โหงัดถังงัดน่ะงัดถังงัดน่ะรู้จักไหมเออนี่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 งัดถังงัดโอ้โหตบตบด้วยศอกโอ้โห โอ้โหมันหวานเจี๊ยบอะไรอย่างนี้โอ้นี่ล็อกล็อกล็อกคองคอยล็อกอยู่เลยครับ แม่ มวยเข่าครับสุดท้ายครับเสร็จมวยศอกครับ โอ้ตีไม่ได้ไล่ไม่จนนี่เผลอๆโดนศอกไปนี่เพราะมันวงในไงจะเข้าไปคล้องเข้าไปจับเข้าไปสอดแขนถ้าใครจังหวะดีๆงัดเข้าให้นี่อย่างที่เห็นครับสามสี่ดอกเป้งเฮงรู้เรื่องรู้เรื่องครับ แล้วก็เรียบร้อยครับนี่ครับประกาศผู้ชนะอยู่ครับนี่ครับ โอ้โห คุณป๋องทีสปอร์ต ป๋องทีสปอร์ตเขมร เออ ณัฐพลเกียรติอาวรณ์ครับ นักชกไทยครับ งัดศอกครับ เอาชนะน็อกทางด้านของลองซัมนาง นักชกกัมพูชาเจ้าบ้านไป ในยกที่สามเท่านั้นเองครับ งานนี้เรียกเลยครับว่าหวานเจี๊ยบที่สุด รับชมจบที่ร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับ แสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ